สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ TK Tarot นะคะ วันนี้เรามาในหัวข้อที่จริงๆแล้ว <laughs> เคยรับปากไว้กับนะคะ เอ่อ คนที่เขามาติดตามในตัว YouTube นะคะ แล้วเขาก็บอกว่า เออ ช่วยทำเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ คนรักเก่าจะกลับมาไหม แล้วจริงๆรับปากเขาไว้นานแล้ว แต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสคิดที่จะทำ จริงๆมันก็เคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วที่ ที่มันคล้ายๆกัน แต่นี้คือมาเจาะจงเลยว่าแฟนเก่า คนรักเก่า คนที่มีปัญหานะคะ ภายใน หก เดือนเนี้ย เขาจะกลับมาไหมนะคะ ก็ลองมาเลือกกันดูนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สาม ทุกกองเราใช้ไพ่เหมือนกันนะคะ ก็ลองทำสมาธิแล้วก็ลองเลือกกันดูนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มต้นด้วยกองที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะ ขออนุญาตเก็บอันนี้ก่อน กองที่หนึ่ง อเมทิสนะคะ เรามาดูกันว่าเขาจะกลับมาไหม น่าจะจบกันไปแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันเลยไหมอ่ะ อืม เออ อืม โอเค อ่ะ คนนี้น่าจะอยู่ไกลกันหรือเปล่า อืม หรือถ้าไม่ได้อยู่ไกลนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าจบกันไปเพราะว่าแบบ มีมือที่สามไหม เออ มีคนอื่นไหม อะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าไพ่มันดูชัดเจนมากว่าแบบ น่าจะอยู่ไกลกัน ไม่ได้เจอกันละ ไกลกันด้วยระยะทาง ไกลกันด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่ เออ คนใกล้ไม่ได้รัก ไม่ได้คิดถึงไปรักคนไกลอะไรอย่างนี้ อืม ก็ต้องบอกว่าอะไรที่มันจบไปแล้วนะคะ เขาก็ไม่น่าจะกลับมาแล้วล่ะ เออ สำหรับกองนี้นะ อืม แต่ก็อย่าเพิ่งถอดใจ เพราะจริงๆแล้วตัวคุณเองอะ คุณก็ยังมั่นคง ตัวเขาเองเขาอาจจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้ว หรืออาจจะหมายถึงว่าต่างคนก็ต่างเริ่มต้นใหม่ มีวิถีทางการดำเนินชีวิตของกันและกัน เอ่อ แม้ว่าจะไม่ได้คุย แต่คุณก็ยังไปส่องเขาอยู่หรือเปล่า ก็ยังแบบเหมือนมั่นคงในรักอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เรื่องบางเรื่องที่จบไปนะคะ ไม่ต้องไปหาเหตุผล อืม ไม่ต้องโทษตัวเอง เออ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือจะเป็นเขาก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่ามันมีอารมณ์ที่แบบเป็นความโทษตัวเองอยู่เล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ <sighs> ยังมีความรู้สึกที่ยังแบบ อืม มีความคิดถึงกันแหละ เออ แล้วก็รู้สึกว่า เออ จากกันไปแล้วมันก็ มันไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ อืม ถึงแม้ว่าตอนเนี้ย เออ ไม่ว่าคุณหรือเขาก็แล้วแต่นะ อาจจะมีคนใหม่แล้วก็เหอะ เพราะว่าจริงๆมันขึ้น The Magician แล้วอะเนาะ เออ ก็อาจจะหมายถึงว่าก็กำลังดูๆคุยๆอยู่แต่ก็ยังแบบ ไม่ มันไม่ได้ผูกพันเท่ากับคนเดิมก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามถึงคนที่เคยมีปัญหาด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่า หรือคนรักเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเฮ้ยเขาจะกลับมาไหมอะไรเงี้ย บอกเลยค่ะว่าภายในหกเดือนนี้ยังไม่กลับมานะคะ ต้องบอกว่าภายในหกเดือนยังไม่กลับมา ก็ อาจจะกลับมาในเดือนที่เจ็ดเดือนที่แปดก็ได้อะไรประมาณนั้น อ่ะ มาดูกันว่าไพ่แนะนำอะไรบ้าง อืม Renewing your right เลยค่ะ ก็คือแบบ เปลี่ยนเลยค่ะ เออ อะไรที่เป็นเรื่องของเก่าๆเดิมๆ เปลี่ยนวัฒนธรรมใหม่ก็ได้ หรือเปลี่ยนแนวคิดใหม่ก็ได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ รับ สิ่งที่ดีๆอะค่ะ คือ ทำร่างกายให้พร้อม อะไรที่มันเป็นเก่าๆ อะไรที่รู้สึกมันเป็นภาระ อะไรที่มันหนักอึ้งเนาะ เออ อะไรที่มัน มัน control ไม่ได้แล้วอะ ก็ทิ้งมันไปเหอะ อืม แบบเริ่มชีวิตใหม่ เนี่ย มันจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาแน่นอน ให้คุณ กล้าหาญ ให้คุณเข้มแข็ง เออ แล้วก็ ลุกขึ้นสู้ ถ้าวันนี้ยังเป็นแบบในภาพอยู่นะ เออ ยังเป็นแบบอารมณ์แบบนั่งเศร้าหมดอาลัยตายอยากนะคะ หรือว่าอารมณ์แบบสุดท้ายแล้วฉันก็ไม่เหลือใครอะไรอย่างเงี้ย เออ ยังเฝ้ารออะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่รู้ว่าคนที่เลือกกองนี้นะคะ มีเคยไปแบบ เอ่อ สาบานหรือเปล่า หรือว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ไปบนบานศาลกล่าวอะไรแล้วลืมแก้บนหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนรักความรักอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือเรื่องอื่นไปจัดการตรงนี้ด้วยนะคะ เหมือนยังแบบมีอะไรที่มันยังติดค้างอยู่อะเนาะ เออ ไปจัดการแก้ตรงนี้ ความรักต่างๆอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าให้ ทำตัวเองให้เข้มแข็ง อืม ให้เข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ แล้วอย่างที่บอกว่าจะมีอะไรเข้ามาแน่นอน เนี่ย มันเป็นไพ่ friendship ค่ะ ก็คือแบบช่วงเนี้ยอาจจะแบบว่า เออ อยู่กับครอบครัว อยู่กับเพื่อน เออ แต่ช่วงนี้ก็คือแบบ social distancing นะคะ ก็ เออ งดพบปะไปก่อน อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นแบบว่าการ เอ่อ วิดีโอคอลก็ได้นะคะ จะโทรไลน์ Zoom อะไรอย่างงี้ก็ได้ เออ ขอให้แบบเห็นหน้า ขอให้แบบคุยยังมีแบบ ความที่ เออ มันยังมีมิตรภาพ มันยังมีคนรอบข้างเราเห็นเปล่า คนรอบข้างมากมาย อะไรอย่างเงี้ย ทำตัวเองให้มีความสุขค่ะ แล้วก็แบบ หาความสุขกับสิ่งใกล้ตัวเนาะ อย่างที่บอกเขาไปแล้วก็ปล่อยให้เขาไปดีกว่า มันเป็นช่วงจังหวะชีวิตค่ะ อืม ก็ เอ่อ ว่าย ไปตามน้ำ เห็นไหมปลา ปลามีขึ้นแล้วปลาก็มีลงนะคะ เหมือนการกระโดดขึ้นเนาะ แล้วมันก็กระโดดลง มันไม่มีใครลงได้ตลอดเวลาหรอกค่ะ เออ ถึงจังหวะยังไงเราก็มีคู่แน่นอนค่ะ อืม เพราะเห็นไหมว่ามันเป็นปลาคู่นะ เออ มันอาจจะไม่ ไม่ใช่จังหวะของเรา หรืออาจจะยังแบบไม่ใช่คนนี้เนาะ ก็ใครที่เลือกกองนี้นะคะ ก็ เออ เนาะ เปลี่ยนตัวเอง อะไรที่ไม่ดีอะไรที่แย่ๆนะคะ ลบมันออกไป แล้วก็ทำ energy ใหม่ค่ะ ถ้าเขาจะใช่ วันหนึ่งเขาจะกลับมาเองค่ะ เอ่อ รักแท้ หรืออาจจะหมายถึงว่าบางคนนะคะ รอคอยกันมาเป็น สิบยี่สิบ ปี ก็ยังมีโอกาสได้กลับมาเจอกัน ได้มาพบรักกันเลยนะคะ ถ้าเขาเป็นของเราจริงๆนะ แต่ถ้าเขาไม่ใช่อะค่ะ รอไปก็เท่านั้นเนาะ ก็ให้หันมามองคนข้างๆดีกว่า เออ คนที่เขาอยู่กับคุณ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนรัก เป็นเพื่อนก็ได้ เป็นคนในครอบครัวก็ได้ เป็นคนในที่ทำงานก็ได้นะคะ เป็นแบบสัตว์เลี้ยงก็ได้ เออ คนที่เขาอยู่ข้างๆคุณ ให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีอยู่ดีกว่านะคะ แล้วถึงเวลาเราจะได้พบเจอความรักอย่างแน่นอน อ่ะ ขอเอาไพ่อันนี้เลยดีกว่า Card of Time ถามให้เลย สดๆเลยค่ะว่า คนที่เลือกกองที่หนึ่ง จะมีความรักดีๆ หรือว่าจะมีใครเข้ามาในช่วงไหน อ่ะ ไม่ อันนี้คือเราไม่รอคนเก่าแล้วนะ ขอคนใหม่เลยนะ เออ ขอคนใหม่นะคะ จะมีเข้ามาไหมคะ มาในช่วงไหน หนึ่งใบ อ๋อ อาจจะเป็นเร็วสุดก็ หนึ่ง วีค หรือว่า หนึ่ง มัน หรือว่า หนึ่ง เดือนหลังจากนี้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงว่าในช่วงเดือนมีนาเมษาปีหน้า หรือคนที่เข้ามาค่ะ อาจจะเป็นชาว เอ่อ ราศีเมษก็ได้นะคะ ลองดูค่ะ ภาพมันเป็นรูปของนาฬิกาทรายเนาะ ทุกอย่างมันมีเวลาของมัน คนคนนี้เขาอาจจะกลับมาในช่วงเวลานี้ก็ได้ เออ ก็ไม่ได้บอกนะ เออ แต่ก็อย่างที่บอกว่าถามว่ามีคนใหม่เข้ามาไหม มันมีเข้ามาอยู่แล้วค่ะ อย่างที่บอกเร็วสุด หนึ่ง สัปดาห์ ช้าสุดก็ หนึ่ง เดือน แต่เข้ามาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือเปล่านะคะ ก็ลองเปิดโอกาสเปิดใจดูนะคะ แล้วก็ขอให้ชาวกองที่หนึ่งโชคดีนะคะ แล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ ชาวกองที่สองนะคะ หรือว่า เอ่อ หัวใจ Rose Quartz นะคะ มาดูกันว่าไพ่ว่ายังไงกันบ้าง อู้ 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 อุ๊ย ยังไงก็กลับ อดทนอีกนิดนึงนะ ทุกอย่างมันกำลังจะผ่านพ้นแล้ว เขาน่าจะมีภาระหน้าที่ ภาระหน้าที่ในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของการงานก็ได้ หรือบางคน ต้องบอกว่าบางคนนะคะ อาจจะแบบมีเรื่องของครอบครัวที่เขาต้องไปจัดการอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่มันยังคาราคาซังอยู่อะไรประมาณเนี้ย เออ แต่สุดท้ายแล้ว ยังไงเขากลับมา คนนี้อาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะคะ ให้อดทนรอนิดนึงค่ะ ตอนนี้มันยังมีอะไรที่มันยังล็อกอยู่ อาจจะเข้ามาแบบ อาจจะกลับมาแบบปุบปับฉับพลันก็ได้นะ เออ แล้วก็ เออ กลับมาพร้อมลูกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอเค ไม่เป็นไร กลับมาแล้วแบบว่า เออ อ่ะ มันอาจจะมีเรื่องของแบบ การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะดีกว่าที่คุณคิดไว้สมมุติคุณตั้งไว้ว่าเฮ้ยภายในหกเดือนนี้จริงๆเขาอาจจะกลับมาเร็วกว่านี้ก็ได้เออเดี๋ยวมาเปิดไพ่ดูให้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่แต่กลับมาแล้วน่าจะโอเคอะค่ะอย่างช่วงนี้ค่ะมันอยู่ในช่วงของความรักที่แบบคาราคาซังอยู่เนาะมันมีอะไรที่ต้องอดทนมีอะไรที่ยังร็อกอยู่อะคือถ้าเขากลับมาตอนนี้มันก็ยังเป็นปัญหาเดิมๆดังนั้นตอนนี้ค่ะให้เขาแก้ไขปัญหาของเขาไปก่อนมันเป็นหกดาบอะนะเออใช่มันเป็นหกดาบ ก็ต้องบอกว่า เขากำลังจัดการแก้ไขปัญหากับภาระหน้าที่ที่เขามีเห็นปะเขามีภาระหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานครอบครัวหรือการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่เออที่เขาอะมีภาระหน้าที่ต้องแบกรับเขากำลังจัดการมันเป็นหน้าที่ของเขาเออบางคนอาจจะแบบอยู่ไกลกันเพราะในเรื่องของการงานก็ได้แต่ยังไงเขากลับมาแน่นอนค่ะคุณกับเขาได้ลงเอยสมหวังได้แบบเฉลิมฉลองกันแน่นอนมาดูไพ่ต่อไปนะคะว่ายังไงกันบ้าง อืม accept what is ก็คือแบบประมาณว่าเฮ้ยเนี่ยมองโลกในแง่ดีเออ แล้วก็ให้ยอมรับในสิ่งที่เรามีอยู่ณตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยเออให้ทำตัวเองให้แบบใจกว้างก็ได้หรือว่าเปิดรับก็ได้รับพลังงานรับ energy ดีๆนะคะแล้วก็แบบว่า ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการ healing ที่ผ่านมาค่ะมันอาจจะมีแบบบาดแผลอะไรเรื่องของคุณกับเขาอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ คุณเองอะค่ะจะต้องเป็นคนที่แบบเยียวยาเห็นเปล่าว่าภาพผู้หญิงสองคนเห็นเปล่าแล้วก็แบบอารมณ์เหมือนแบบมีสะพานอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาอาจจะเป็นคนคนเดียวกันต้องบอกว่าคุณอาจจะเป็นแบบว่าเหมือนช่างอะเออต้องทำหน้าที่เป็นช่างในการที่จะซ่อมสะพานอันเนี้ยให้มันแบบ กลับมาเดินได้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยอีกครั้งหนึ่งก็ได้เออหรือว่าความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยค่ะก็แบบ มันควรที่จะมีการแบบบำรุงรักษาเอออาจจะต้องช่วยกันก็ได้หรืออาจจะหมายถึงว่าเฮ้ยทักไว้ก่อนคุยไปก่อนหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะเออสำหรับบางคนนะคะที่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ say hi เออหรือแบบไปดูแล take care คนรอบๆข้างเขาก่อนณตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เป็นช่วงเวลาที่แบบว่า จะต้องออกมาสำรวจหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบ เออดูสิ่งรอบตัวสิ่งรอบข้างหรือว่ามองในมุมกว้างอะไรเงี้ยเป็นช่วงที่แบบว่าเฮ้ยมันต้องออกเดินทางมันจะต้องผจญภัยมันจะต้องแบบว่าเออมีเรื่องน่าตื่นเต้นมีอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยก็คือแบบอย่างที่บอกค่ะว่าให้เปิดรับพลังงานนะคะจะมีเรื่องดีๆเข้ามาแน่นอน อะไรที่เป็นบาดแผลอะไรที่เป็นแผลฝัง ฝังลึกฝังใจเป็นแผลเก่าอะไรอย่างเงี้ยก็จัดการ healing มันซะเออเนี่ยนั่งสมาธินะคะสำหรับคนกองนี้ทำโยคะนั่งสมาธิให้มีความหวังตลอดเวลาอาจจะ ช้าหน่อย แต่ว่าช้าแต่ชัวร์แน่นอนสำหรับกองนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไพ่มันก็บอกว่าแบบ เอ่อ ให้ เหมือนกับ คือคุณน่ะไม่ได้อยู่คนเดียวนะ เออ แต่ให้สำรวจหรือแบบให้ใช้เวลาค่ะ เออ ในการคิดหาคำตอบอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วมันจะมีเห็นไหมว่าสองฝั่ง ข้างนี้มันจะดูขมุกขมัวนิดนึงนะ แต่ข้างนี้มันก็มีแสงสว่าง ดังนั้นให้ใช้เวลาในการคิด ในการเยียวยา ในการดูแล ในการอยู่กับตัวเอง คิดไตร่ตรองอะไรอย่างเงี้ย เออ สำรวจความคิดดี ดูอะไรที่มันเป็นแง่ลบอะไรเงี้ย ก็อย่างที่บอกไม่ต้องไปคิดมันมาก เออ อะไรที่พอให้อภัยกันได้ ก็ลองเคลียร์ ลองกลับมาคุยกันดูนะคะ แล้วก็แบบเนี่ย ไพ่ขึ้นมาอีกค่ะว่าแดน อืม ก็คืออารมณ์เหมือนกับว่าแบบ เออ ให้มันเป็นจังหวะช่วงชีวิตมีความสุข enjoy เออ ทำอะไรก็ได้ ทำที่มีความสุข เออ ถึงเวลายังไง เขาก็กลับมาแน่นอน เพราะคุณคือความสุขของเขา อืม มาดูกันว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ ขออนุญาตถามถึงคนที่สอง แฟนเก่าหรือว่าคนรักเก่าของคนชาวกองที่สอง อ่ะ สิบเอ็ด วันหรือว่า สิบเอ็ด วีคจากนี้หรือว่าเดือน สิบเอ็ด ก็ได้นะคะ เออ เดือนพฤศจิกาก็ได้นะ มันก็อยู่ในช่วงเวลา หก เดือนนี้เนาะ หรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ เออ แต่ว่าก็ลองฟังเสียงของคนรอบข้าง ลองปรึกษาเพื่อนดูนะคะ ว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาแน่นอน กลับมาแน่นอนค่ะ เออ คุณและเขาหนีกันไม่พ้นหรอกค่ะ เห็นปะ หนึ่งหนึ่ง มันคือคู่กันอยู่แล้วค่ะ อืม แอบให้ความหวังปะเนี่ย เออ แต่ว่าขอให้เชื่อมั่นนะคะ ว่ายังไงเขาก็ต้องกลับมา ถ้ายิ่งเป็นคนไกลนะ ยังไงเขามาแน่นอนค่ะ ก็ขอให้ชาวกองที่สอง โชคดีในความรักนะคะ ขอให้เขากลับมาไวๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ชาวกองที่สามนะคะ หรือว่านางฟ้าเคลียร์ครอสนะคะ มาดูกันว่าไพ่ว่ายังไงกันบ้าง โอ้ คนนี้เด็กกว่าเหรอ คนไกลอีกแล้วเหรอ อืม ขออนุญาตขยายนะคะ สิบดาบคืออะไร จึ๊ดจึ๊ด ขอสามใบ อืม โอเค อ่ะ เอ่อ ต้องบอกว่าคนคนนี้ค่ะ เขากลับมาแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลัว เออ แต่ว่าเขามีหน้าที่ ตอนนี้มันยังมีอุปสรรค เห็นปะ เป็นอุปสรรคขวากหนาม มีหน้าที่ที่เขาต้องจัดการก่อน อาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัวของเขา อืม ในเรื่องของการเงิน การหาเงิน หรือแม้กระทั่งในเรื่องของสุขภาพ <coughs> โทษทีนะคะ กลับมาค่ะ อาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์กันเกิดขึ้นก็ได้ เออ อาจจะกลับมาแต่งงานกันใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ หรือว่ากลับมาพร้อมแบบ ฉันจะหยุดตรงนี้ที่เธอแล้วล่ะ อะไรอย่างเงี้ย ฉันเลือกแล้วว่ายังไงก็ต้องเป็นเธอ ที่ผ่านมาก็แบบ เออ ฉันรู้แล้วว่าคนที่คู่ควรกับฉันก็คือเธอ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคนที่จะกลับมาคนนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่า หนึ่ง เขาอาจจะมาพร้อมเรือพ่วงด้วยหรือเปล่านะคะ หรืออันที่สอง อาจจะหมายถึงว่าแบบ เอ่อ มีภาระหน้าที่ในเรื่องของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ต้องพากลับมาด้วยหรือเปล่านะ เออ อาจจะไม่ได้กลับมาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ใช่ว่ากลับมากับผู้หญิงอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ แต่ว่า เออ อาจจะมีแบบเรื่องของเด็ก เออ หรือ อืม อาจจะมาพร้อมเงินก็ได้นะเนี่ย เพราะมีเงินหมดเลยอะ เออ อาจจะแบบตอนนี้ไปทำงานทำหน้าที่อะไรอยู่ที่เขาหายไปอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่ามันเป็นปัญหาและอุปสรรคแน่นอนที่เขาต้องจัดการ อาจจะเป็นปัญหาทางบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบเฮ้ยเงียบหายไปเลิกกันไปอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ยังไงบอกเลยค่ะว่ากองนี้กลับมาแน่นอนค่ะ รออดทนอีกนิดนึงเนาะ มาดูว่าไพ่ว่ายังไงกันบ้าง อืม อืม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 โอเค นี่ไงคะ เคลียร์ค่ะ ทำความสะอาดก่อนเลยค่ะ ทำชีวิตของคุณที่แบบชีวิตประจำวันในห้องเนี่ยค่ะรกไปหมดหรือเปล่า ไปจัดการเก็บกวาดให้เรียบร้อยนะคะ ไปปล่อยปลาด้วยนะคะสำหรับชาวกองนี้เนาะ เพียงไม่มีไพ่แบบปล่อยปลาขึ้นมาสองอันเลย อาจจะแบบว่าเฮ้ยมาเร็วเกินคาดหรือว่ามีอะไรปุบปับฉับพลันเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณและเขาอะค่ะอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามาพร้อมกับแบบทรัพย์สมบัติขนาดเนี้ยก็ก็โอเคค่ะ มา มาแล้ว เอ่อ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีปัญหาหรืออุปสรรคอยู่อะ เออ อาจจะยังมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้ากลับมาแล้วแบบมาเพียบพร้อมอย่างเงี้ยค่ะ ก็เปิดประตูต้อนรับได้เลยค่ะ เออ บอกแล้วค่ะว่าคุณกับเขาอะค่ะมีอะไรที่มันแตกต่างกัน ก็ให้มองในเรื่องของความแตกต่างอะไรอย่างเงี้ย เออ พยายามปรับจูนเข้าหากันนะคะ แตกต่างได้แต่อย่าแตกแยกเนาะ แล้วก็ เอ่อ แตกต่างก็ทำให้มันแบบมาผสมกลมเกลียวกันได้เหมือนขาวกับดำอะค่ะ ทำไงให้มันเป็นเทา ทำไงให้มันอยู่ร่วมกันได้ อืม เนี่ย celebration ยังไงก็กลับมาค่ะ ได้เฉลิมฉลองกันแน่นอนค่ะ คิดทางที่บวกไว้นะคะ ปล่อยปลาเยอะๆนะคะ กองนี้เวลาปล่อยค่ะ นึกถึงหน้าเขานะคะ จงกลับมา จงกลับมาอะไรอย่างงี้ อันนี้พูดเล่นนะคะ แต่ว่าให้ปล่อยปลาจริงๆ เออ ปล่อยปลาจริงๆ เสร็จแล้วก็กรวดน้ำ เอ่อ แล้วก็นึกถึงหน้าเขาด้วยก็ดีค่ะ เออ เพราะว่ายังไงอะค่ะ เป็นคู่กันอีกแล้วเห็นปะ เออ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีเป็นช่วงเวลาของคุณ รออีกนิดนึงค่ะ รอรับสมหวังแน่นอน มาพร้อมแบบเงินขนาดนี้ มาดูไพ่ให้ว่าแบบแล้วเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ คนที่เลือกกล่องที่สามนะคะ คนที่เลือกกล่องที่สาม แฟนเก่าหรือคนรักเก่าจะกลับมาเมื่อไหร่ จะกลับมาในช่วงไหน ขอหนึ่งใบ เฮ้ย จะเร็วไปไหมอะ เออ ห้าวีคหลังจากนี้หรือว่า ห้าวันหลังจากนี้ หรืออาจจะหมายถึงว่าเดือนนี้ก็ได้นะเนี่ย ช่วงประมาณประมาณปลายเดือน กรกฎาสิงหาเนี่ย อยู่ในช่วงนี้เลย หรือว่าเขาอาจจะเป็นชาวราศีลีโออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ คือแบบมันใกล้เข้ามาแล้วอะ อยู่ที่คุณแล้วค่ะ ตอนนี้อะค่ะ จัดการเคลียร์ตัวเองนะคะ เคลียร์ตัวเองแล้วก็คิดบวกเข้าไว้นะคะ ปล่อยปลาค่ะ อย่างที่บอก มาเร็วเกินคาดก็ได้ แล้วก็หยุดตรงนี้ที่เธอค่ะ เออ เตรียมหาฤกษ์จัดงาน จัดงานแต่งงานได้เลยมั้ยคะเนี่ย แล้วก็มาบอกกันด้วยนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับชาวกองที่สามนะคะ ก็ขอให้เขาคนที่คุณรอคอยนะคะ กลับมาไวๆ ใครที่ ที่สมหวังก็ ก็ยินดีด้วยค่ะ แต่เออ ใครที่เลือก <laughs> เลือกแล้วมันไม่สมหวังเนาะ เออ เพราะว่าจริงๆก็แอบเลือกกองที่หนึ่งแล้วมันไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เปิดประตูต้อนรับคนใหม่ๆดีกว่านะคะ อาจจะมีอะไรที่มันดีกว่าที่เราคิดไว้ก็ได้ โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ